สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้อัปเดตโครงการคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งยังมีลุ้นให้ลงทะเบียนอีกกว่า หนึ่ง ล้านสิทธิ์นะคะ ก่อนไปชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ คนละครึ่งเปิดลงทะเบียนอีก หนึ่ง ล้านสิทธิ์กลางมกราคมนี้ กลางมกราคมนี้ได้คำตอบคนละครึ่งรอบเก็บตก เบื้องต้นคลังคาดว่ามีกว่า หนึ่ง ล้านสิทธิ์ ผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตรียมตัวเตรียมมือถือให้พร้อมนะคะ หลังกระทรวงการคลังได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งไปแล้ว สอง เฟส และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ดังจะเห็นจากยอดใช้จ่ายนะคะ โดยมีการใช้จ่ายเงินสะสมไปแล้วกว่า ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท เป็นตัวเลขณวันที่ สาม มกราคมนะคะ แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสามจุดสี่ ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบแปดจุดห้า ล้านบาท มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านร้านค้า และล่าสุดมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งใหม่ ซึ่งถือเป็นรอบเก็บตก โดยเป็นสิทธิ์คงเหลือจากเฟสหนึ่งและเฟสสองที่ไม่มีการใช้จ่าย ซึ่งในเบื้องต้นมีกว่า หนึ่ง ล้านสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ตามจะมีการสรุปตัวเลขสิทธิ์คงเหลือทั้งหมดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อมูลผ่านเฟซบุ๊ก รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเมื่อวันที่ เก้า มกราคม โดยมีรายละเอียดว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังได้ให้ข้อมูลว่าจะมีการเก็บตกเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่อีกกว่า หนึ่ง ล้านสิทธิ์กลางเดือนมกราคมนี้ โดยเป็นจำนวนสิทธิ์ที่ไม่มีการใช้จ่ายของเฟสหนึ่งและเฟสสอง ภายใน สิบสี่ วัน ดังนั้นคนที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสสองเริ่มใช้ได้แล้ว เพราะหากครบ สิบสี่ วันจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะคะ ดังนั้นผู้ที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จในรอบที่หนึ่งหรือรอบที่สอง หรือยังไม่เคยลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนี้เลยสักครั้งก็เตรียมตัวเตรียมมือถือให้พร้อม เมื่อถึงวันลงทะเบียนจริงก็คลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม กันได้นะคะ ส่วนข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจโครงการนี้จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ มีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ส่วนเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนในโครงการคนละครึ่งนะคะ รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน ระบบจะคืนสิทธิ์ ที่ไม่ได้ใช้เข้ารวมยอดกับผู้ได้รับสิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวัน ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้น ใช้สิทธิ์ได้เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้ ตัดสิทธิ์หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะคะ โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการ และนี่ก็คือการอัปเดตโครงการคนละครึ่งยังมีลุ้นให้ลงทะเบียนอีกกว่า หนึ่ง ล้านสิทธิ์ เตรียมมือถือเตรียมความพร้อมนะคะ